สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ อยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้นะคะแบบเกมต่อสู้อะไรแบบนี้นะคะ ที่เราจะสามารถเล่นด้วยกันได้ โอ้โห สวยมากเลยอะ
ไม่ต้องมาใกล้ฉัน
แต่ว่าตอนนี้พี่นุ่นน่ะ แต่งตัวเป็นผู้ชายนะคะ น้องอุ้มแต่งตัวเป็นผู้หญิง มาเร็วอุ้มมี่มาตรงนี้เห็นไหม มันจะมีแสงเปลวไฟมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตราย
โอ้ย
คุณมากับผมเร็ว
ที่รู้ไหมทุกคนรู้ป่าว่าทำไมที่เขาปล่อยไฟใส่พี่นุ่นเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่าทุกคนใส่ชุดจอมหมานไว้ตายแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเราต้องหนีมาด้วยกัน
นี่นะตัวพี่นุ่นกับตัวน้องอุ้มนะครับผมตอนนี้ก็จะกลายเป็นผู้ชายแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ผมอะ หล่อเหลาสุดๆไปเลย มาเร็ว ผมจะพาคุณไป
โอ๊ย
มาเร็ว
งั้นฉันบินไปเลยแล้วกันโอ๊ยตาย
องค์หญิงอะ <laughs> องค์หญิงของผม ทำไมเธอเดินแบบเหมือน
ดูฉัน
นางงามเลยอะ
หนูขอแปลงร่างก่อน
ต้องมารอเธอแปลงร่างเหรอครับเนี่ย
เมนจ้ะ
นี่ปล่อยไฟใส่แม่งเลย
เป็นไงล่ะคะสวยไหมคะ
<laughs> ฉันกำลังจะฆ่าผู้หญิงของฉัน
เลือดนะคะทุกคนดูเลือดเราไม่ลดเลยนะเนี่ย แปลงร่าง
โย่ตอนนี้เรากำลังใส่พลังแบบเต็มที่
อุลตร้าแมนปะเนี่ย อุลตร้าแมนมากเลย
<laughs> ดูตอนนี้แบบโอ้โห ตอน
ที่รักทำอะไรอยู่กูจะเรียกสายฟ้ามาทำไม
นี้นะครับผมกำลังจะ ปล่อยพลัง แล้วผมก็จะหยุดพลัง ทำไมหยุดอะไรหยุดอะไรไม่ได้เลย ทำไมกลายเป็นแบบนี้
ไม่ได้การแล้วพี่ต้องกดตรงนี้สิกดอะไรอ่ะ
เปลี่ยนดีกว่า
เอาแบบนั้นแหละดีเขาจิ้นคู่นี้กัน
ไปกันเถอะครับผมจะพาคุณไป
ค่ะที่รักเมื่อกี้ค่อยดีขึ้นหน่อย
มาเร็วที่รัก
โอ้ยดิฉันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะให้ดิฉันบินไปหาคุณเลยไหมคะ
ได้เลยครับที่รัก
โอ้
ผมจะ
ที่รัก
อะไรกันล่ะเนี่ย
นี่ฉันเลยโอ้
เรายังไม่ได้เข้าวังกันเลยนะ
โอ้
ที่รักมาเร็วผมจะพาคุณเข้าวัง
โอ้
มา ทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย
โอ้ยที่รักไม่หนาว
อุมี่พี่อยู่นี่เร็วๆ
ที่รักไม่ ฉันเดินสลอมากเลย
มันเดินช้ามาก
โอ้ใช่ไหมคะ
มาเร็วที่รัก ผมจะพาคุณไป
ที่วางใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ต้องแต่งเป็นเจ้าหญิงวางสิรอฉันก่อนค่ะฉันวิ่งแล้วค่ะ
มาเร็วๆคุณ
ที่รักหนูมีฉันแปลงร่างเป็นกบไปด้วยฉันแปลงร่างเป็นกบไปด้วยอ่ะร่างเป็นกบไปด้วยอ่ะคุณนี่
เอาใจ เอาใจ เจ้าหญิงกบ นี่แน่นี่แน่นี่แน่กระโดดเหยียบเจ้าหญิงกบเลยนี่นี่นี่
แกล้งตัวเองนั่นแหละค่ะเรียกง่ายๆ ไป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 กันไปไป ไปเร็วๆไป ยืนอะไรอยู่เนี่ยฮะ ไหนบอกว่า
มาเร็วที่รักผมจะพาคุณไปเข้าวัง ที่วังนี้มีนางฟ้าหลากหลายตน
แม่นเหรอเจ้าคะโอ้ยตาย
โอ้โห เธอมาปล่อยพลังไฟใส่พวกเราทำไมล่ะเนี่ย
องค์ชายคะดิฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เอาไม่เป็นไรจริงเหรอครับ
จริงไหมคะ
โอ้งั้นก็ดีแล้วล่ะครับไป เราไปเข้าพระราชวังกันดีกว่า
แล้วพระราชวังของคุณอยู่ที่นี่เนี่ย <coughs> ติดฟันมากเลยว้าย
นี่อย่าพูดมากอย่าพูดมากแกอย่าพูดมาก
ไม่ตายนะคะ
ไปกันเถอะ
เลือดเหลือไป10
เร็ว
คุณรอฉันด้วยไหมคะ เราต้องเดินจับมือกันนะเพคะ
ฉันกำลังเดินไปอยู่เนี่ยไง
อุ๊
แต่ชักกระตุกมาก
เมื่อกี้ที่ฉันบินนะคะเผื่อบินนิดหน่อยนั่นเหรอวางฉันบินไปก่อนนะคะ นั่นไงวาง
เอ้าหัวสักแล้วจ้า
บินจนหัวสักหัวคว่ำ แต่ตอนนี้นะคะทุกคนเราต้อง รอให้องค์ชายของเราเนี่ยพาไปอาณาจักรก่อนนะคะ
มาเร็ว ผมก็ไม่รู้อุ้ยยังไงทางเข้า มาเร็วเจ้าหญิงเดินมาตรงนี้ ตอนนี้นะครับพี่นุ่นเป็นอัศวินนะครับ ใช่ไหมเราต้องพูดเสียงแบบให้มันแบบมีความคล้ายองค์ชายนิดนึงนะ
องค์ชายไปคะวันนี้ท่านจะพา
ผมอยู่นี่รีบมาเร็ว
องค์ชายไปคะวันนี้ท่านจะพาข้ามาที่ไรหรือ
จะพามาที่วังของฉัน
วังของท่านช่างงดงามเหมือน กับดวงจันทร์ที่หน้า รูปร่างของท่าน
มาเร็ว ว้าว เราเข้ามาอยู่ในวังแล้วไปกันเถอะที่รัก
โอ๊ยโอ๊ย
ที่รักที่รักที่รัก ตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่วังแล้ว ข้างนอกมีสัตว์ประหลาดร้ายตอนนี้เราต้อง เข้าไปหลบในที่ปลอดภัยก่อนองค์หญิง
จริงเหรอเจ้าคะ
โอ้ตอนนี้คุณเปลี่ยนชุดแล้วเหรอครับ
เปลี่ยนดีไหมคะ นี่เขามีกระทาด้วยค่ะเปลี่ยนใหม่เนี่ยโอเค
ไปองค์หญิงผมจะปกป้องคุณเองข้างนอกมีสัตว์ประหลาดดุร้ายเรามาทางนี้องค์หญิงตามผมมา
สัตว์ประหลาดร้ายช่างน่ากลัวเลยไหมคะ
ตามผมมาตอนนี้ผมกำลังจะพาองค์หญิงไป
อ๋อ
ตรงนี้ออกได้หรือเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สัตว์ประหลาดข้างนอก สงสัยท่านพ่อขังอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วล่ะ
มันไม่สามารถออกได้ ผมจะพาคุณกระโดดลงไปกระโดดลงมากระโดดลงมาเร็ว
พี่กับลูกฉันนะคะเอาตาย
อ้ายมาทางนี้แล้วมาเร็วองค์หญิง
พี่คะ
เฮ้ยเราไม่สามารถไปที่เดิมได้เราต้องออกไปจากที่นี่ ที่นี่เป็นเหมือนทางแต่ว่าไม่มีทาง
ทางนี้ออกได้ไหมคะ
ฟึบ เราออกมาที่เดิม เรากลับมาที่อันตรายอีกแล้ว
ท่านข้าคิดว่าเราต้องจัดการ monster ในนี้แล้วล่ะค่ะ
สัตว์ประหลาดที่อยู่ที่นี่เหรอข้าจะพบดาบมา ไปเราต้องวิ่งไปวิแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลย พวกนางฟ้าหายไปกันหมดแล้ว
ของใส่ปีศาจจับตัวไปหมดแล้วเพื่อนของข้า ทุกคน
แล้ว เดี๋ยวเราลองไปอีกวังหนึ่งดูว่ามันจะเป็นยังไง เร็วๆองค์หญิง
ข้ากลัวงั้นข้าผมก็ทำไปด้วยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวผมจะปกป้ององค์หญิงเองครับโอ้โหตอนนี้
องค์ชายก็เดินลอยฉันด้วยสิคะ
เร็วๆ
ที่นี่มันน่ากลัวมากเลยค่ะไม่มีผู้คน ที่นี่น่ากลัวมากเลยค่ะตอนนี้ไม่มีผู้คนแล้วเราทำไงดีกันคะองค์ชาย
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะพาคุณไปเอง เฮ้ยเรามาลองดูฝั่งนี้กันเถอะเผื่อฝั่งนี้จะเข้าไปได้
ค่ะ ข้าคิดว่าน่าจะเข้าไปได้ค่ะเดี๋ยวข้าขอเข้าไปก่อนนะคะ ท่านก็รีบเข้ามาสิเพคะ
ไปเราไปกันดีกว่า
ท่านเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวข้าเข้าที่หลังเอง
เอ้ย ที่นี่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้เหมือนกัน
อ้าวโอ้ my god
องค์หญิง องค์หญิงอยู่ที่ไหน องค์หญิง องค์หญิงทำไมองค์หญิงติดอยู่บนกำแพง
อ้าวท่านไปไหนล่ะ
กลายเป็นรูปปั้นแล้ว
ไม่นะท่านท่านก็เป็นรูปปั้นแล้ว
องค์หญิงตอนนี้มืดแล้ว
เรามาหลบในนี้ก่อนไหมคะมันจะปลอดภัย หายห่วง
เราจะปลอมตัวกลายเป็นรูปปั้น
ท่านก็ไปเป็นรูปปั้นอีกฝั่งหนึ่งข้าจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวไหมคะ
ไม่เราต้องอยู่ด้วยกัน
โอ้ตาย
อย่าปีนอย่าถีบอย่าถีบอย่าปีน
รูปปั้นท่าน
อยู่นิ่งๆ อย่า
เอาท่านข้าอยู่คนนี้คนเดียวนะ ท่านเราคิดว่าเรากลับไปอาณาจักรตรงนู้นดีกว่าปลอดภัยกว่าไปกันเถอะค่ะ
ไป แถวนี้มืดมากเริ่มไม่มีคนแล้ว ที่นี่มันดูเหมือนอันตราย เฮ้ยพลังไฟองค์หญิง หลบแล้ว
สงสัยน่าจะมี monster โผล่ขึ้นมาอีก
นางฟ้าตัวนั้นเป็นคนทำ ข้าจะไปจัดการนางเฮ้ยนางหายไปแล้ว
ใช่เจ้าค่ะนางหายไปไหนก็ไม่รู้
นางฟ้าตัวนั้นหายไปแล้วแปลว่า นางมีพลังเวทมนต์
ใช่ น่ากลัวมากเลยเพคะ
ข้าจะยืนดูอยู่ตรงนี้
โอ้ข้ายืนอยู่ไม่นานเลยค่ะท่าน ท่านเราเข้าไปในนั้นก่อนปลอดภัยกว่าตามข้ามา เข้าไปในอาณาจักรของเราดีกว่าค่ะปลอดภัยหายห่วง
องค์หญิงเดินระมัดระวังด้วย
โอ้ที่นี่
เรากลับมาที่เดิม
มันมืดมากเลยเจ้าค่ะ
ที่นี่เป็นเหมือน ที่นี่เป็นเหมือนเขาวงกตแม้ว่าเราจะเดินยังไงก็จะกลับมาที่เดิม แม้ว่าเราจะทำยังไงมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมครับองค์หญิงที่นี่คือที่ไหนหรอครับ
ที่ของที่ท่านพ่อข้าเคยอยู่เก็บสมบัติอันล้ำค่าเอาไว้กับท่านแม่แล้วท่านแม่ก็ได้จากข้าไป เจ้า
ตอนนี้ข้าก็เป็นอัศวินความจริงแล้วข้าคือพระราชา ข้าคือพระราชาไง พระราหล่อหรือยัง ความจริงแล้วข้าคือนางฟ้าไม่ทูลหัวของเจ้า
โอ้ตาย มาที่นี่
<laughs> ความจริงแล้วข้าคือนางฟ้าไม่ทูลหัวของเจ้า
เอาเจ้า
ย่า
เอ๊ะแม่น้ำไม่ทูลหัวอะไรเนี่ยตายคาที่เลย
ตอนนี้ข้ากำลังจะเสกพลังนี้ เราไปกันดีกว่า
ท่าน นี่คือสิ่งที่ท่านให้ค่ะตอนที่ข้าอายุ18ตอนนี้ข้าอายุ20แล้ว ท่านจำสิ่งนี้ได้หรือไม่ ไอ้อันนี้ตัวร้ายอย่านะอันนี้ตัวร้าย
ฮ่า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 ข้าคือ องค์หญิง
เซเลสเซีย ของเธอเธอมีอะไรเรียกฉันได้นะ
ตอนนี้ร่างกายของข้ากำลังจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด ช่วยข้าด้วย ข้ากลายเป็นเจ้าหญิงกบไปแล้วช่วยข้าด้วยตอนนี้ข้าหน้าตาอัปลักษณ์มาก อี
ท่านอยู่ข้างในเหรอทำไมท่านบอกข้า
<laughs> เราหลงกันน่ะ เข้ามาเร็ว ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย ตอนนี้ข้ากลายเป็นเจ้าหญิงกบไปแล้วเธอต้องช่วยข้านะ
โอเคข้าจะช่วยเจ้าอย่างยิ่งเลยล่ะ
<gasps> เอาพลังของเจ้ามาช่วยข้า ตอนนี้ร่างกายของข้ากำลังจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ใช่
ข้าจะกลายกลับมาเป็นเจ้าหญิง สุดสวยเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ <gasps> ข้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วขอบใจเจ้ามากนะที่ช่วยข้า
ได้เลยเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
แต่มันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แขนข้ายังขาดอยู่เลย เจ้ามาดูแขนข้าก่อนไหมความจริงแล้วข้าคือ องค์ชาย กลับมาเป็นองค์ชาย
มันอะไรวะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ความจริงแล้วข้าคือ องค์ชาย เอาปล่อยพลังไฟทำไมล่ะตอนนี้
ท่านโกหกข้ามาโดยตลอดข้าไม่ชอบท่านเลย
ไม่ใช่ <laughs> อยู่ดีๆมันก็ปี
แล้วความจริงแล้วข้าก็คือองค์หญิง
ข้าก็จะฆ่าเจ้าเหมือนกันจะโกหกข้าจะยิงกบออกไป
หามากฮาพี่
โอเคนะคะน้องๆตอนนี้เราก็เล่นมานานแล้วนะคะแบบนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน